เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเขียนไว้ว่าอย่าหัวเราะเยาะพระเจ้านะทุกสิ่งทุกอย่างที่คนหว่านออกไปเขาจะเก็บเกี่ยว วันหนึ่งนะคะตุ๊กตัดสินใจพระเจ้าจากวันนี้ต่อไปตุ๊กจะไม่หว่านอะไรที่ไม่ดีอีกแล้ว เพราะตุ๊กเก็บเกี่ยวจนเหนื่อยเลยค่ะพี่น้อง เหนื่อยจริงๆแล้วมันอยู่ในวงจรหยักใยของแมงมุมอะไรก็ไม่รู้แมงมุมมารน่ะ ที่มันหลุดไม่ได้สักที มันหลุดไม่ได้มีคนนี้มาโหเรามีคนนี้พูดไม่ดีต่อเรามีคนนี้อันนั้นมาเรามี สภาวะเกิดขึ้นไม่ดีมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นมันอยู่รอบตัวแล้วเมื่อไหร่พระเจ้านี่มันอะไร พระเจ้าบอกลิ้นอันนั้นน่ะ ลิ้นอันนั้นน่ะ ลิ้นที่สาปแช่งตัวเองลิ้นที่สาปแช่งคนอื่น ทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่เข้ากับเส้นทางของพระเจ้าเลยเปลี่ยนแปลงสิตุ๊ก ถ้าเปลี่ยนแปลงตุ๊กก็จะไม่ต้องเก็บเกี่ยวแล้วตุ๊กตัดสินใจเลยวันนั้นพระเจ้า ไม่อีกแล้วตุ๊กจะไม่หว่านอะไรที่ไม่ดีอีกแล้วมันก็มีหลุดนะคะพี่น้อง นี่มันเพราะเราเราเรายังเราต่อสู้อะ เราต่อสู้ เรามีศัตรู แล้วบางทีเราเราเราอยากจะฟังเสียงของศัตรูแปลว่าเรายังไม่อยู่ในเส้นทางของพระเจ้า ถ้าเรายังฟังศัตรูนะคะตุ๊กบอกให้คุณไม่อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าฮะ เพราะถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่าลูกแกะของพระองค์ได้ยินเสียงของพระองค์และไม่ได้ยินเสียงของผู้แปลกหน้า แปลว่าถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของพระองค์จริงๆคุณจะไม่มีวันที่จะหว่านอะไรที่ออกนอกจากของพระเจ้า แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะมันมีทางเดียวค่ะพี่น้องที่ตุ๊กได้พบทางเดียวทางเดียว ทางเดียวที่จะคงอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าได้ อยากจะรู้ไหม เดินในความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกคน มันไม่มีทางอื่นค่ะพี่น้อง เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่เดินในความรักให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนจะมาชกคุณนะคุณต้องให้อภัยเขาตอนในทีนั้นเลย ก้มหัวแล้วก็ให้อภัย ไม่ต้องไปตอบไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเขาจะชกคุณสิบครั้งนะคะเขาจะยิงคุณจนตายนะคะคุณก็ยังต้องก้มหัวแล้วก็ให้อภัยเขา อย่างนั้นคุณจะคงอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าไม่ได้ เพราะทันทีที่คุณแบบวิ่งออกมาหรือว่าเล็บแมวออกมานะคะหรือว่า แม้แต่พี่น้องฟังตุ๊กนะคะ แม้แต่ถ้าคุณเป็นคน ไม่พูดนะแต่มันยังปั่นอยู่ในหัวนะคะ คุณก็จะแหวกออกไปจากเส้นทางของพระเจ้า แล้วทันทีที่คุณออกจากเส้นทางของพระเจ้าเราเรียกว่าทางของพระเจ้า เส้นทางของนั้น ทันทีเลย คุณเป็นของมาร เพราะพระเจ้าเป็นความรัก และมันมีทางเดียวที่คุณจะคงอยู่ในในในพระเจ้าได้คือว่าความรักร้อยเปอร์เซ็นต์ ตุ๊กจะบอกให้ นี่คือกุญแจแท้จริงของการเจริญรุ่งเรือง นี่อ่ะกุญแจ ดอกใหญ่ ดอกที่ปลดล็อกของทุกอย่างเลย ถ้าคุณ จริงๆนะคะตุ๊กอยากจะพูดนะคะ คุณไม่ต้องไปทำแบบอาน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 าคุณทำแค่อย่างเดียวเดินในความรักกับคนร้อยเปอร์เซ็นต์ให้อภัยทุกคน ให้อภัยทุกคนไม่มีคนสักคนที่คุณไม่ให้อภัยรักเขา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 เขาจะชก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 รักชกชกชกรัก พูดไม่ดีรักรักรักให้อภัยแล้วไม่คิด ไม่คิด เพราะความรักคือว่าถ้ามันปั่นนะคะมันยังไม่ใช่ ถ้ามันปั่นเราเริ่มอธิษฐานอวยพรเขาอวยพรเขาอวยพรเขาอย่างเดียวพระเจ้าอวยพรนะอวยพรเขานะ ช่วยเขานะ อันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดค่ะพี่น้อง แต่ถ้าคุณทำตรงนี้ได้นะคะตุ๊กบอกให้นะคะคุณจะเจริญรุ่งเรืองล้นแบบคุณไม่เคยรู้ถึงเลยค่ะ นี่คือกุญแจดอกใหญ่ที่สุด เพราะเมื่อที่คุณเดินเข้าไปในความรักเนี่ยนะคะสายตาของคุณจะเปลี่ยน คุณจะเริ่มเข้าใจหลายอย่าง คุณจะเริ่มเข้าใจคน คุณจะเริ่มเข้าใจทำไมเขาพิลึกพิลึกแบบที่เขาเป็น แต่คุณจะยอมรับเขา คุณจะรู้ว่าเขายังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าแบบที่คุณเคยเป็น แล้วคุณจะมีหัวใจ ที่มีความเข้าใจมากขึ้น ใช่คุณคิดว่าคุณเข้ามาวันนี้ที่จะได้ยินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถ้าฉันทำสิบอย่างอย่างอย่างนี้ฉันก็จะเจริญรุ่งเรือง แต่ตุ๊กบอกให้ถ้าตุ๊กให้คุณแบบนั้นนะคะคุณจะไม่เจริญรุ่งเรือง และมันไม่ใช่แบบนั้นในพระเจ้า เพราะทุกอย่างในพระเจ้านี้มันต้องเส้นต่อเส้นความรู้ต่อความรู้แล้วจากพระสิริถึงอีกพระสิริหนึ่ง ตุ๊กไม่เคยเห็นคริสเตียนคนไหนเลยข้ามคืนแล้วก็เป็นเจริญรุ่งเรือง ตุ๊กบอกเจริญรุ่งเรืองแบบพระเจ้านะคะ เพราะแบบพระเจ้าเนี่ยมันมั่นคงค่ะพี่น้อง มันมั่นคง แต่คุณยอมไหมคะเพราะการราคาที่ตุ๊กบอกว่าคุณต้องจ่ายราคาอันนั้น คือชีวิตของคุณ แล้วเวลาตุ๊กพูดว่าชีวิตของคุณตุ๊กหมายถึงอะไร คือเดินในความรักกับทุกคนค่ะ กับทุกคนเลย แปลว่าวันนี้คุณได้กลับไปบ้าน ได้ไปพิจารณาว่า คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไหม คุณคุณต้องการที่จะคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีนิมิตจากพระเจ้า และคุณอยากทำอะไรยิ่งใหญ่ในพระเจ้าใช่ไหมคะ คุณกลับไปพิจารณาว่าคุณอยากจะให้นิมิตอันนั้นสำเร็จไหมโดยคุณไม่จะต้องออกไปแล้วก็วิ่งไปหาเงินตรงนี้วิ่งไปหาเงินตรงนั้นวิ่งไปหาเงินตรงนู้นวิ่งไปขอเงินตรงนี้ คุณคุณอยากที่จะเห็นงานรับใช้ของคุณพุ่งแล้วก็พระเจ้าส่งคนมาคนที่ถือเหยือกน้ำอันนั้นน่ะ บนเส้นทางที่คุณเดินอยู่แล้วคุณเดินคุณเดินแบบแบบนี้คุณเดินตรงนี้นิดหน่อยคุณเดินถนนของคุณเนี่ยเป็นถนนของคุณที่คุณจะต้องเดินกับพระเจ้าอย่าไปคิดเรื่องถนนคนอื่นถนนตัวเองก็หนักพอแล้ว เราก็เดินถนนของเราเดี๋ยวก็มีคนยืนอยู่ตรงนี้เขาก็ถือเหยือกน้ำแบบที่พระองค์ส่งสาวกอ่ะจำได้ไหมฮะ บอกว่าเดินไปแล้วเดี๋ยวก็คุณจะไปเจอผู้ชายที่ถือเหยือกน้ำ ในอิสราเอลไม่มีผู้ชายถือเหยือกน้ำหรอกเป็นงานของผู้หญิง เขาคงแบบอะไรไม่รู้วันนั้นภรรยาไม่ไหว แต่เขาถือเหยือกน้ำรออยู่ รออยู่ แล้วถ้าคุณอยู่ในเส้นทางหลายคนไม่ได้พบการอวยพรเพราะว่าเขาไม่ได้คงอยู่ในเส้นทางของพระเจ้า พี่น้องคะการอวยพรต้องมาตอนที่คุณอยู่ในเส้นทางของพระเจ้า ถ้าคุณหลุดออกปั๊บการอวยพรไม่มาเลยค่ะ แล้วคุณจะต้องมาถึงจุดหนึ่งในชีวิตของคุณที่คุณสามารถที่จะทำแบบนี้ค่ะ ยกโทรศัพท์หรือเขียนจดหมายไปหาคนบอกว่านี่ฉันมีโปรเจกต์อันนี้นะ ช่วยเหลือไหม แล้วเขาก็บอกต้องการเท่าไหร่ ตุ้มทีเดียวเลย หรือ อาจจะเป็น วันหนึ่งคุณไม่คิดอะไรเลยมีคนบอกว่าเอ้ยฉันโอนเงินเข้าไปในแบงก์คุณขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วคุณไม่ได้ยินจากคนนี้มาสี่ห้าปีแล้วคุณเจอเขาครั้งเดียว เพราะคุณอยู่ในเส้นทาง ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางเขาอยู่ในเส้นทางพระเจ้าก็พูดกับเขาพระเจ้าก็พูดกับคุณมันก็เข้าที่เจอ